สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าณอำเภอแม่ละน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เช้านี้มีหมอกลงด้วยนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นไปฝนต้นหนาวแล้วล่ะค่ะ อากาศดูแบบดูเหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วจริงๆนะคะเนี่ย วันนี้เราก็จะพามาทำส้วมนะคะ เออ มาทำห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าห้องน้ำเราอะที่เราเคยบอกไปเนาะว่าโดนน้ำป่าพัดไปเนาะ และทีนี้เราก็ไม่มีห้องน้ำใช้ มันก็ลำบากพอสมควรเนาะ เวลาอยู่เราไม่มีห้องน้ำใช้ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่มีน้ำใช้นะคะ ตอนนี้น้ำประปานี่ไม่มีแล้วนะคะ ไม่ไหลแล้วนะคะ เพราะว่า ท่อประปาเนี่ยโดนน้ำป่าพัดไปแล้วเนาะ เราก็ไม่มีน้ำใช้เนาะ เราก็ต้องทำน้ำ ที่ทำน้ำเนี่ยคือเราจะต้องเอา เอ่อประปาของเราเนี่ยไปต่อกับไอ้ ที่เขา ขุดเจาะน้ำบาดาลอยู่ฝั่งนู้นนะ บ้านฝั่งนู้นนะเขาจะได้เขาขุดเจาะน้ำบาดาลไว้เนาะ เราก็จะไปขอต่อของเขามาใช้ช่วงที่น้ำไม่มาเนาะ เนี่ยตรงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลงมือกัน นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศหลังน้ำท่วมนะคะ ที่จริงเราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ห้องน้ำนะ แต่ไม่มีเวลาเอาลง ยุ่งคือการทำห้องน้ำ อย่างที่บอกน้ำก็พัดเข้ามาในบ้านเราเนาะ เสื้อผ้าผ้าห่มอะไรพวกนี้มันก็คือโดนโคลนหมดนะเนาะ เราก็ต้องซักเนาะ และยิ่งไม่มีน้ำอีกก็ลำบากเลยอะทีเนี้ย อันนี้ก็คือไม่ได้ใช้น้ำประปามาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ที่คือแบบต้องพึ่งตัวเองอะค่ะ นี่คือแบบลำบากเลยเนาะ เราก็เลยจะต้องไปต่อน้ำจากข้างบ้านเขา นี่คือคุณยายเขาจะมาขุดน้ำเนาะ ขุดน้ำบ่อเล็กๆอ่ะ เพื่อเอาน้ำใสของเขาไปใช้ก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำเนี่ยคือมันขุ่น มันดำ มัน มันเหลือง มัน มัน อันนี้มันใช้ไม่ได้เนาะ ซักผ้าก็ไม่ได้ อาบก็ไม่ได้ มันทำมันทำอะไรไม่ได้อะ คือน้ำมันเป็นน้ำแบบ สกปรกอะนะ น้ำโคลนนะเนาะ เราก็ต้อง ต้องหาน้ำสะอาดเนาะ มาใช้เนาะ มันก็ลำบากตรงที่มันไม่มีน้ำใช้ ไม่มีน้ำเข้าห้องน้ำ ไม่มีน้ำ น้ำอาบอะไรนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำกินนี่เราสามารถหาซื้อได้อยู่เนาะ แต่อันที่ว่าจะอาบจะอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีเนาะ ก็ยิ่งคนลำบากอยู่ด้วยเนาะ คนมันก็ยิ่งลำบากไปกว่าเดิม อันที่ยายขุดเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะเจอน้ำใสผุดขึ้นมานะคะ ก็บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ ถึงแม้จะลำบากแต่มันก็สนุกนะคะ เพราะว่าทำให้นึกถึงย้อนวัยตอนเด็กอะ ก็เคยมาอาบน้ำในลำห้วยเนาะ แต่ลำห้วยมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ น้ำห้วยมันใสเนาะ อ่า และนี่ก็คือหลังบ้านของเราเนาะ แหว่งไปหมดละ ไปหมดละค่ะ อ่า น้ำพัดดินของเราไปหมดละค่ะ เหลือนิดเดียวเลยค่ะ อย่างที่เห็นก็จะดิน ถล่มไปจะถึงบ้านแล้วเนาะเราก็ต้องคงต้องจัดการตรงนี้เนาะปีหน้านี่เราก็คงต้องเตรียมพร้อมกว่านี้เนาะ ที่เห็นท่อประปายาวๆนี่คือเราจะต่อน้ำจากตรงนู้นมาบ้านเรานะคะเพราะว่าตรงนู้นนะมันได้เจาะบาดาลเนาะมันก็จะมีน้ำขึ้นจากตรงนั้นเราก็จะไปเอาท่อประปาของเขาไปต่อท่อประปาจากตรงนั้นของเขามาค่ะเพื่อที่เราจะได้มีน้ำใช้บ้างเนาะ อันที่จริงน้ำป่าที่มาแรงขนาดนี้ไม่เคยเกิดที่บ้านเราเลยนะคะกำลังเกิดครั้งแรกเลยค่ะแต่ก็มีหน่วยงานมาช่วยแจกน้ำนะคะช่วยบรรเทาทุกข์ไปก่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีน้ำใช้เลยจริงๆอันนี้ก็เป็นภาพส้วมของเราที่เสร็จแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะถมดินตรงนี้อยู่นะคะนี่ก็คือน้ำประปาที่เราต่อมาจากฝั่งนู้นนะคะที่เป็นน้ำบาดาลนะคะที่เราต่อมาจากฝั่งนู้นเนาะเราก็ต้องทำคานให้เขานะคะเพื่อที่ว่าจะยึดให้เขาสูงหน่อยเพราะว่าถ้าเวลาน้ำป่ามาอีกเนี่ยจะได้ไม่พัดของเราไปเนาะแล้วก็คิดว่าน้ำป่าคงมาไม่เยอะแล้วล่ะรอบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นไปฝนต้นหนาวแล้วเนาะก็คงจะมานิดๆหน่อยๆคงจะไม่พัดของเราไปลงนะคะอันนี้เราก็ทำไว้เป็นชั่วคราวเนาะเผื่อได้ใช้น้ำบ้างเนาะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีน้ำใช้เลยจริงๆเนาะวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะบาย